สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับการลงเครือทอผ้าใหม่อีกครั้งนะคะ ตอนแรกคุณแม่จะให้คุณแม่พักนะคะ ไม่ให้ทออีกนะคะ แต่ท่านทนไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องยอมให้ให้ลงอีกนะคะ อันนี้เครือนี้คือหนึ่งร้อยเมตรนะคะหนึ่งร้อยเมตรก็ได้ประมาณเกือบห้าสิบผืนนะคะ เผื่อตัดเผื่อริมเผื่อขอบนะคะ ตอนนี้กำลังใส่ตะโกนะคะ ร้อยตะโกมาค่ะ เครือนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะ คือส่งร้านแล้วก็ได้รับมานะคะ เอ่อ เป็นม้วนเครือความยาวนะคะ มาพร้อมกับตะโกสามตะโกนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังผูกตะโกนะคะ เพื่อเวลาเหยียบจะได้มีตะโกขึ้นลงนะคะ ในเนื้อ เอ่อ เพื่อการทอนะคะ อันนี้คุณแม่กำลังร้อยเชือกนะคะ กับตะโกนะคะ เป็นผ้าไหมสามตะโกค่ะ ตรงนี้เขาเรียกตะกอนะคะ ก็เราก็จะได้ฟืมมาด้วยนะคะ จริงๆฟืมกับหัวม้วนคือเราส่งร้านนะคะ แต่เวลาได้มาคือได้มาแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะร้อยตะกอให้นะคะ มีเครือมาให้ด้วยค่ะ ต้องช่วยกันนะคะ คุณแม่ด้วยน้องสาวด้วยนะคะ แล้วก็มีคนถ่ายนะคะ ให้ชมนะคะ ขั้นตอนก็ถือว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีต้องใช้สามคนคือไม่ได้ไม่ได้วางตอนวางก็คือไม่ได้ให้ชมนะคะ อันนี้น้องสาวช่วยกันร้อยนะคะ เวลามัดนะคะ จะมัดมัดขั้นแบบนี้นะคะ เวลาเหยียบจะได้ทำให้ตะโกขึ้นลงค่ะ เพื่อให้สอดก็สวยได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีสามตะโกค่ะ เชือกมัดแบบนี้นะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่สร้างสรรค์มาไว้สืบทอดให้ลูกหลานนะคะค่อยๆทำนะคะ แล้วก็จะวางไม้ข้างล่างไว้เหยียบด้วยนะคะ ถ้าเสร็จข้างบนก็ต้องทำเชือกข้างล่างด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ มีเชือกไว้ข้างล่างไว้เหยียบด้วยนะคะ เป็นฟืมโบราณนะคะ แล้วก็ทอกี่โบราณด้วยนะคะ เนี่ยคุณแม่ได้เริ่มทอบ้างแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เริ่มทอได้นิดหนึ่งแล้วนะคะ ทอไปเรื่อยๆ ลายนี้คือลายลูกออสนะคะ สีขาวดำค่ะ นี่เห็นไหมคะ มัดเชือกดึง เอ้ยมัดไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หัวม้วน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ